ที่เก้าโมงค่ะ เป็นเวลาที่ จะมีการยกเสาเอกเสาโทที่วัดป่าประทุมธรรมวรารามนะคะ วัดป่าบ้านเกิ้งค่ะ ยังไม่ได้เป็นวัดแต่วันนี้จะเป็นวัดค่ะ ยี่สิบสอง มกราคม สองห้าหกเจ็ด ค่ะ คุณครูมาร่วมพิธียกเสาเอกเสาโทที่วัดป่าค่ะ อีกห้านาทีค่ะ
เอามองมีรถเป็นรถไงนี่บ่ก็ว่าไป
มาอยู่
ค่ะ
ผู้อยู่เดี๋ยวไปเรียน
ค่ะสวัสดีจ้า
ก็ขามไปเลย
บาดนี้อันนั้นหวังเงินเขาอันนี้ไส้กับหวังไส้ไส้มาบัดนี้
เขาขามไปได้บ่นี่
เอามานี้มานี้มาบัดนี้ เอาวังกกวังเข้านี่บ่บ่ เอาวังอ่ากวกบุตรสีนี่บ่ อ่า เอาเอาบนมีอายุวันนาสุขาภาละปฏิภาณในสารสมบัตินี่ล่ะเนาะ
เอาไว้ไว้ถือลอตเตอรี่ได้สั่งสำเร็จสำเร็จให้วัด
เด้อเงินมาใส่ใส่เด้อบัดเนี่ย เออมาใส่เด้อเงินมาใส่ใส่
มันบ่คือนะอาจารย์
มันมันก็อยู่กับพวกหมอ เห็นจานเสิร์ฟไว้แต่น่ะบุกเกี้ยนสองหลังน่ะพวกกับเมียน่ะ
หมอพระบาน
เอาผูกลงมาเลยนะแก้ก็ได้
จำได้อยู่อ่ะ แยกสามหม่องต้น
มันสิบ่หลุดไปหลายลงล่างดิ
จงเจริญรุ่งเรือง
เอาใบบัวมาปิดนั่นเอาหยังใบใบมามามาปิดใส่นั่นน่ะเอาไปแล้ว
ศาสนาเกิดรุ่งเรืองอยู่แผ่นดินนี่ล่ะเกิดมาได้สร้างวัด รวยรวยรวย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพิ่นตรวจแค่ตัวกันเรื่องเว้ย โอ้ พูดอ่ะเพิ่น
ก็ลงอันนี้เลย ไปลงเสร็จหายากเลย
ไปไปบัด เอานิมนต์
พร้อมแล้ว
เอวังตวังวิทโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปตาวิโบคะเลอภิเสเกสาปพุทธานังลาคาปโตปโมดาติสุนาคาตังสุมังคลัง พาตังสุโหจิตังสุขโนสุโภโตจะสุยิทัง ปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปฏิทิเตปทาคิดาดิกัตตวานลพันตัเถปทาคิเนเอาเสาโทบัดเอาเสาเอกบัดเสาไซบัด
ต่อเนื่องเลยนะ
ต่อเนื่องเลย
ชยันโตโพธิ
ยามุเลสากยานัง
อธิษฐานเอาผู้ใดอยากได้หยังอธิษฐานเอาเด้อ
ยาชยมังคะเลอปราชิตปัน
เอาตีทหารคุย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาหนีอยู่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจับไปก่อน
ตั้งนี่เลยเฟียมันแน่นอนจังไรตั้งมาแจง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเทียทีละอัน
หาผู้จมเนาะ
พรหมจาริสุปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกัตตวานลพันตันเทปทาคิเนชโยชโยชโยก็ได้บัดนี้อันไปมันก็ดึงขาดกัน ก็ไปยัยมันถึงดินนะยัยมันตก
เจ๊ตกถึงกินเด้อ ตกแล้วทั้งหนา บอกว่าเจ๊ตก